วัสดีพี่น้องทาง YouTube บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อแล้ว
กับบรรยากาศ
กินข้าวนอกบ้านแซ่บ
บรรยากาศรกๆบ้านของเรา
ตำตำทะเล บ้านบ่ทันได้แล้ว ก็เลยกินข้าวนอกบ้านกัน ข้าวเหนียว มามาพี่น้อง
อ๋อพ่อยูทูบอ่ะ ผักเต็มถาด ก็อยากให้พี่น้องมาข้าวด้วย มาเด้อใครยังไม่กิน อาจจะประกอบตรงประกอบตู้ ยังเป็นไอ มาพี่น้องมา
ตำทะเลแซ่บๆเนาะอ่ะหนาว ใส่กับหมูทอดหมูปิ้ง อาหารเก่าคือเก่าพี่น้อง อาหารเก่า ประกอบตู้ของมันแต่แล้ว โอ้ย มันจะบักพริก ตำบักหุ่งก็บ่มี เนาะ กินบ่ได้ดอก อือ มีข้าวหมูทอด จำน้ำหรอ ตอนเมื่อ เผ็ด บรรยากาศนอกบ้าน เมื่อลูกเขามาอยู่ เป็นบ้านบ่ทันได้มา เดี๋ยวผม ปิดไปหมดเลย
จักหลัง หกหลัง
โรงแรมบ่มีไผอยู่เลย
หกหลังมีเราอยู่ สองคนผม เพื่อนบ้านยังไม่มา
บ้านยังบ่ทันมา
อ่า ดึกดึก ค่ะแต่ประกอบตู้ กินตอนดึกๆนี่แหละ อ้วนดีนักแล มามาน้องสาว กินช้อนไม่เป็นแล้ว
ตำบักหอยแครง ตำน้ำมันออกมันเผ็ดแรง บ่ล่ะ
ยังไม่นอนกันเหรอ บ้านรกๆ <laughs> บ้านยังไม่เสร็จ เข้ากับมือแล้ว
ช่อง YouTube ขออนุญาตบาดคำครับอำลา อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนนะครับ ท่านใดเข้ามาเบิ่งกดไลก์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องนะครับบ๊ายบาย Facebook อยู่ต่อครับ